สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกกลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะ วันนี้พาพี่พาน้องมา เบิ่งว่าลูกสาวเฮ็ดเมนูหยังเด้อค่ะเด้อ
ยืนมัน
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
แป้งตอร์ติญ่าค่ะ
แป้งตอร์ติญ่า แป้งตอร์ติญ่ายังไง
เป็นแป้งที่กินกับ อาหารยามว่างเป็นอาหารแบบตอนเช้าของชาวประเทศของตุรกีค่ะ เป็นอาหาร สัญชาติประเทศตุรกีค่ะ
โอ้ ยูยูชอบอาหารประเทศนี้เหรอ
สรรหาเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs>
มันว่าง
วันว่าง
หลังเลิกเรียนแล้ว
หัด หัดทำลูกสาวหัดหัดเฮ็ดเด้อค่ะเด้อหัดเฮ็ดหัดทำเด้อค่ะ ไม่สมบูรณ์แบบเด้อค่ะเด้อหัดเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเป็นอ่าชื่อว่าจั่งใดก็ลูกน่ะ
แป้งตอร์ติญ่าค่ะ
แป้งตอร์ติญ่าโอ้
บางคนก็บ่ทาเนย บางคนก็ทาเนยก็ได้ แบบถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดบ่ทาเนยก็สิเป็นแบบ original แบบสดๆเลย
อืม
อันนี้ทาเนยให้มันมีความหอมนิดนึง
เรากินคู่กับอะไรกับกาแฟโอวัลตินอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไง
แบบนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าจะกินกับพวกซุปเห็ดที่มันเป็นของอ่า ประเทศเขา <laughs> แบบนั้นก็จะ อ่าอันนี้
เอ่อยูคิดยังไงถึงถึงทำเมนูนี้อ้าวช่วยบอกหน่อยสิ
เห็นในเฟซแล้วมันน่ากินดีก็เลยเอาลองมาเฮ็ด
<laughs> เบิ่งจากในเฟซว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ เฮ็ดไปกี่ครั้งแล้วเมนูนี้
ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่สองอ่าหัดเฮ็ดเด้อค่ะเด้อทุกคนลูกสาวหัดเฮ็ดหัดทำเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ อ่า บ่ perfect เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วครั้งหนึ่งเพิ่นว่าอร่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดอีกอ่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
จะมีแป้งข้าวสาลีค่ะ แล้วก็ผงฟู แล้วก็โยเกิร์ต โยเกิร์ตเป็นอ่ารส original นะคะ แบบบ่มีรสชาติค่ะ
อ๋อ รสจืด
แม่นค่ะ
อืม
แล้วก็เอามาผสมกันแล้วก็นวดๆแล้วก็มาปั้นเป็นกลมๆแล้วก็มาแผ่ให้มันเป็นแผ่นแบบเนี้ยค่ะ
ยูใช้แก๊สไฟแรงมันนี่เบาสุดหรือยังเบาสุดแล้ว
เบาสุด แล้วก็เอามาแบบ
ทำไมเขาต้อง
ใส่กระทะแบบนี้เลยบ่ต้องใส่น้ำมันอิหยัง
ใส่ใส่กระทะแบบนี้เลย
แม่นบ่ต้องใส่น้ำมันบ่ต้องใส่หยังเลย
อืม นี่เป็นชิ้นที่สองเนาะ ชิ้นที่สอง
โอเค
ชิ้นต่อมาชิ้นที่สาม
อันนี้สิลองแบบ
มีทั้งหมดกี่กี่แผ่นกี่แผ่นคะ
บ่ทาเนย หกแผ่น หกแผ่นค่ะ
หกแผ่น
อันนี้สิแบบบ่ทาเนย
อ่าทำไมไม่ทาเนยถ้าไม่ถ้าไม่ทาเนยมันก็จะไม่อร่อยใช่ไหม
มันแค่มันแค่เพิ่มความหอมนิดนึงซื่อๆแต่อันนี้แบบ
ทาเนยเฉย
original ค่ะ
อืม
แค่ง่ายๆแค่รอให้แป้งมันฟู สังเกตมันจะมีเม็ดฟูขึ้นแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมหน้าตาหน้าตาเนาะที่เสร็จแล้ว อาจจะเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าใส่เนยมันจะอร่อยกว่าไหม ลูกสาวหัดเฮ็ดหัดทำเด้อค่ะเด้อ <laughs> อันนี้ชิ้นที่สามแบบไม่ใส่เนย
ต้องรอก่อน
อ่ามีน้ำตาลไหมไม่ใส่น้ำตาลด้วยด้วยไหม
บ่ บ่ใส่น้ำตาลค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีน้ำตาล
ถ้าเป็นแบบ original แบบนี้มันสิดึงความหอมของอ่าโยเกิร์ตออกมาค่ะ
โอ้แต่แต่ว่าเราเราใส่โยโยเกิร์ตเนาะ
ค่ะ มันจะได้เหมือนกลิ่นออกนมๆออกมาค่ะ
อืม อาหารประเทศ ตุรกี โอ้ลูกสาวเฮ็ดอาหารต่างประเทศเด้อค่ะเด้อ อาหารต่างประเทศของลูกสาวเด้อค่ะ <laughs> ทุกคน <laughs> เขาต้องกินกับ กาแฟโอวัลติน น่าจะโอเคกว่า
แบบนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าส่วนมากเขาสิเอาไปห่อกับอ่า เคบับไหมค่ะ อาหารเคบับที่มันเป็นสิมีไก่สิมีสลัดข้างใน
อืม
สิมีซอสแล้วก็ห่อเป็นอันกลมๆเป็นแท่งเคบับแบบนั้น
แล้วก็กัดกินเลย
แม่น แป๊บเดียวก็เสร็จละ
โอเคยูใช้แป้งอะไร
แป้งข้าวสาลี
แป้งข้าวสาลี
ค่ะหรือว่าแป้งข้าวสาลีอเนกประสงค์ก็ได้
อืม อันนี้ใส่เนยไหม
ไม่ค่ะ
ใส่เนยสิมันมันถ้าไม่ใส่เนยมันจะยังไงเนาะนี่เนาะ
อืม
เคยซิมกับลูกสาว กับทุกคน เพิ่นก็แซ่บของเพิ่นนี่ค่ะ ใส่เนยเนาะแต่ว่าบ่ใส่เนยนี่ยายเพ็ญน่ะบ่ทันได้ซิมเด้อค่ะเด้อนี่ ดูใส่เนยด้วยสิลูกใส่เนยสลับกันไป ใส่เนยสลับกันไป รวมทั้งหมดมีกี่แผ่น
หกแผ่นค่ะ
หกแผ่นเนาะ โอ้จะกินหมดไหมเนาะเนี่ย ครั้งแรกทำกี่แผ่น
หกแผ่นคือกัน
<laughs> หมดเลยใช่ไหม
แม่นค่ะ
ลูกสาวยายเพ็ญจะเป็นเอ่อจะเป็นคนที่ชอบอาหาร ออก เอ่อลักษณะนี้แหละค่ะแต่ก็จะเป็นคนที่ถ้าอยากหยังก็สิพยายามหัดเฮ็ดจังซี่แหมค่ะจะเป็นคนแบบนี้ จะเป็นเอ่อกินอาหารเอ่อ เกาหลีเกาหลียังไปยังสั่นเลยค่ะทุกคน <laughs> ลูกสาวยายเพ็ญ <laughs>
กินได้หมด <laughs> กินได้หมดเลยค่ะ
ใส่เกลือด้วยไหม
บ่บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะมันสิอันนั้นมันสิเค็มแต่บางคนเขาอาจสิเป็นแบบเนยกระเทียมก็ได้ค่ะ
เนยกระเทียม
ถ้าเกิดเนยกระเทียมมันอาจสิหอมนิดนึงแต่ว่าแบบสำหรับหนูมัน
อยู่ใช้เนยยี่ห้ออะไร โอ้เนยสดเนาะ เนยสดยี่ห้อนั่นแหละอ่ะไม่ต้องอันนี้เลยจะเดี๋ยวจะแบบกลายเป็นโฆษณา ให้เขาไป <laughs> มันจะไหม้ไหมเนี่ยลูกเอาพริกพริกพริก
ยังอีกหนึ่ง
โอ้อาหารประเทศตุรกีเด้อค่ะทุกคนเด้อ เขาส่วนมากเขาจะเห็น เห็นกินเขาจะกินกับซุปมาแม่นบ่
พวกซุปเห็ด
ซุปอืม
ซุปผักโขมที่แบบเป็นนุ่มๆประมาณนั้นค่ะ
อันนี้ใส่เนยยูไม่ใส่ทั้งสองด้านเลย
อ๋อมันติดกัน
ติดมันติดมันติด มันติด มันติด อืม อ่ะค่อยๆขึ้นมา ลูกสาวหัดเฮ็ดหัดทำเด้อค่ะเด้อหัดเฮ็ดหัดทำเนาะค่ะเนาะ หน้าตาออกมาก็ประมาณนี้แหละค่ะ นุ่มนุ่มนะคะทุกคนนุ่ม นุ่มนุ่มนุ่มเป็นแผ่นๆเนาะค่ะเนาะโอ้ย เป็นแล้วเป็นเฮ็ดอาหารตุรกีคนนี้ค่ะทุกคน <laughs> หน้าตา แต่ละแผ่นเนาะค่ะเนาะ
นี่ค่ะ
นี่แหละครั้งที่สองนี่หัดเฮ็ดหัดทำเนาะค่ะเนาะครั้งนั้นเฮ็ดหกชิ้นกับหมดไปเนี่ยหกชิ้นพะนะว่า
กัน
<laughs> ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องกับนี่แหละเด้อค่ะเด้อเมนูลูกสาวยายเพ็ญเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเพิ่นหัดเฮ็ดหัดทำ อันนี้ใส่เนย ด้านบนไม่ใส่เนย เนาะค่ะเนาะ เอ่อชื่อเมนูว่าอะไรนะ
แป้งตอร์ติญ่าค่ะ
แป้งตอร์ติญ่า อาหารประเทศตุรกีด้วยค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ลูกสาวหัดเฮ็ดหัดทำเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ perfect <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญกับรักไทยพี่น้องกับนี่แหละค่ะเมนูขนมประเทศอ่า เขาเรียกว่าขนมในบ่หนึ่ง
เป็นขนมปังแผ่นขนมปัง
อ่าขนมปัง อ่าอาหารของประเทศตุรกีเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พี่น้องสุขสุขคนเด้อค่ะเด้อรักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขความสดชื่นเบิกบานเด้อค่ะสวัสดีค่ะ อ่าจะชิมสิชิมสักแผ่นสิแม่ชอบเนย